ถูกมาหายายนะคะ นะคะ
ผิดสังเกตแล้วเนี่ย มาถึงแล้วครับ พามาไหว้พระใหญ่นะฮะผมหลวงพ่อ เป็นไงลูก
ง่วงหรือยัง
ง่วงหรือยัง <laughs> ง่วงเบอร์ไหนเนี่ย มามาไหนๆก็มาแล้ว มา
จะให้จับเหรอ
มาจับสักใบหนึ่งเร็ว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 เบอร์ไหนดีลูก เอาแผงแรกนี่แหละ
อันไหนลูกอันไหนคะ
แผงไหนแผงไหน
อ่ะมองจากสายตา
เอามองจากสายตา
ไหนลูก
นี่ ชูมือถ้าชูมือก็เอานะ
ลิงลิงลิงมากเลย อะไรคะ
<laughs>
มองคนขาย เอาคนขายอายุเท่าไหร่
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
มีนะคะ
ห้าเจ็ดอ่าห้าเจ็ดนะครับ มองคนขาย
มองคนขายเลยไปใส่ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดห้าเจ็ดอ๋อนี่นี่นี่อ่านี่
แม่ยิ้มหวานด้วย ยิ้มหวานด้วย
ยิ้มหวานด้วย ยิ้มหวานเหรอ
ย่า
อ่านี่นี่นี่โลกนี่นี่อ่า
อืมยิ้มหวาน
ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน มาทั้งทริปไม่ค่อยยิ้ม มายิ้มตอนนี้
เอาลอตเตอรี่
มาลอตเตอรี่อ่าโอเค อาเมดอ่ะ
ถูกแค่บ้านใหญ่ๆนะคะ
เออ
เออ
นะคะ ว่าว่า สี่เดือน
ถูกรางวัลนะคะ อ่า คุณแม่ เพื่อนให้อวยพรอ่ะ
ไหว้พระไหว้พระ
มาไหว้พระไหว้พระ
ใหญ่นะคะ
ไหว้ตรงนี้แหละตรงนั้นร้อน
ไปตรงนี้แหละ
โอ้
มาไหว้พระ
แม่ มีร่มเลยวะ
ไหว้พระ ไหว้พระค่ะ
จะร้อนเห็น
อ่า
คือคนน้อยนี่ร้อนหมดเลย
อ่า
อ่า อ่าไหว้ครับ กราบสามครั้งหนึ
อันหนึ่
่
่
ง
ง
สอง สาม ไปกลับบ้าน
กลับบ้าน
เนาะ เลขไหนจับไม่ได้เลยมองคนขายนะฮะผมก็เลยเอาอายุคนขายเลยนะฮะต้องขออนุญาตคุณแม่ด้วยฮะถามอายุท่านเมื่อกี้ โอเคห้าเจ็ด
ถูกรางวัลใหญ่นะคะ ถูกรางวัลใหญ่นะคะ
เออ
ว้ายยิ้มหวาน
โอ้น่าจะถูกนะอย่างนี้เนี่ย
เฮ้ยยิ้มหวานจังเลย ไปเจอกันนะคะ
เออ
ว้าย
เออ
ค่ะ
ว้ายยิ้มด้วย
ค่ะ
คุยคุยฮะ
เออ ถูกรางวัลใหญ่ๆนะคะ โอ้หัวเราะถูกรางวัลหายายนะคะ โอ้ สี่เดือน ว้ายเดี๋ยวเลยถูกนะคะ ถูกมาก
เออ
อุ้ยถูกมาหายายนะคะอุ้ย
หัวเราะ
ถูกมาหายายนะคะ ถูกมาหายายนะคะ ถูกมาหายาย
<laughs>
ถูกมาหายายนะคะ ถูกมาหายายนะคะ
น่าจะถูกนะอย่างนี้
ถูกมาหายายนะคะ ถูกมาหายายนะคะ
คุยจนยายเหนื่อยแล้วอย่างเงี้ยเอ
เอ อ
อ
ถูกมาหายายนะคะคนสวย นะคะ นะคะ
ไม่
โอ้ ถูกหรือเปล่ายายนะคะ นะคะคุณเจย นะคะ ถูกนะคะ
จะได้กลับไหมเนี่ย
เปิ้ล ดูนะคะ
ค่ะ อารมณ์ดี
อารมณ์ดีจะยิ้มทั้งวัน
ดูนะคะ โอ้ ถูกสิบสองล้านเลยนะคะ
ถ้าแฝดแฝดพี่มาคนนั้นจะไม่ค่อยยิ้มแฝด คนนี้คนแฝดน้อง
คนนี้แฝดผู้หญิง
ผู้หญิงอีกคนนึงแฝด
โอ้
อีกคนหนึ่งแฝด
ผู้ชาย
โอ้
ผู้ชาย
เหรอ ชายกี่ขวบ
ผู้ชายเท่ากัน
สี่เดือนเหมือนกันเป็นแฝดกัน
อ๋ออ๋อ
แฝดชายแฝดหญิง
อ๋อเหรอ ค่ะ
ทำทีเดียว
อ๋อเหรอคะ
<laughs>
อ๋อเหรอคะ อ๋อเหรอคะ ถูกมาหายายนะคะ นะคะ
ที่สังเกตนะเนี่ย
มีเพื่อนคุยแล้ว
มีเพื่อนคุยมีเพื่อนคุย
สี่เดือนเนาะ
มีเพื่อนคุยแล้ว
อันนะคะ อันนะคะ
<laughs>
อืมถูกนะคะ
อยากให้หยอก
อยากให้หยอกเจอคนแปลกหน้า
เออ นะคะ หนูได้สิบสองล้านแล้วค่ะ
ตื่นเช้าจะคุยทุกเช้า
หนูได้สิบสองล้านนะคะ สิบสองล้านแล้ว
อืม
สิบสองอ๋อ หนูเหนื่อยแล้วพอแล้ว
นะ
เหนื่อยไหมคะ
โอ้
ได้ไหมคะ
พูดพูดเร็วไหม
หนูเหนื่อยไหมคะ
พูดเร็วไหม
หนูเหนื่อยไหมคะ
โอ้
อารมณ์ดีจังเลย
โอ
ห้นู เหรอคะ
เหรอสิบเดือนเอง
อ๋อเหรอค่ะ ว่าไม่หยุดเลย
เออพูดได้เป็นชั่วโมงนะ
ค่
โอ
เนี่ย
ะ
้
แล้วค่ะได้ครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ แล้วลูกถูกสิบสองล้านเนาะ สิบสองล้านเนาะ มาหายายนะคะ มาหายายนะคะ
ไป ขอบคุณคุณยายนะ
อ่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เอายาย เอ้าจะบอกจะกลับหน้าเบ๊แล้วทีนี้
บ๊ายบายกัน
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายกันนะคะ
บ๊ายบาย
วันหลังเดี๋ยวมาหายายใหม่
เออถูกแล้วมาหายายนะคะ
ถูกสิ ถูกแล้วมาหายายนะถูกแล้วมาหายายใหม่นะ
บ๊ายบาย
เออบ๊ายบาย
โอ้ยบอกจะกลับแล้วหน้าเบ๋เลย
บ๊ายบาย
เออน่าเบื่อเลย
เออ
<laughs> กลับแล้วค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเดินทางกลับกันแล้วนะครับวันนี้พา น้องมิเกล
มาถึง
มาเที่ยวมา ซ้อม warm up ไว้ก่อนแล้วก็ยังไงก็เดี๋ยวค่อยเดินทาง ไปที่อื่น วันนี้ก็มา warm up แต่ว่าน่าแปลกว่าวันนี้มาเจอคนขายลอตเตอรี่แล้วก็คุยใหญ่คุยจ้อเลยตามสไตล์มิเกลนะฮะอารมณ์ดีวันนี้ก็มาไหว้ พระใหญ่ด้วยนะครับเผื่องวดนี้จะโชคดี โอ้เขาจัดดีนะเนี่ย
มันจะมีมีที่ปลูกต้นไม้ในร่มพี่หนิง
อะไรนะ
ที่ปลูกต้นไม้ในร่มนะคะ
อ๋อ
ปลูก พวกบอนปะ
พวกบอล
ดูคาเฟ่ค่ะ เป็นชีวิตที่เปลี่ยนไป
แอบส่อง
ปกติ
แอบส่องคาเฟ่
ปกติมาคาเฟ่ก็นั่งฟังเพลงเล่นมือถือนะคะแต่พอมีลูกก็นี่แหละค่ะ
อันนี้เขาไม่ได้อึดอัดนะฮะเขาเขามีพื้นที่เยอะอยู่
<laughs> ก็จะมี มันมีตัว support ตรงนี้
support เยอะอยู่นิ่มจิงโจ้เลยลูก ก็นั่งได้
ไปไปไหว้พระ ล่ม
ไปตรงร่มๆนี่แหละจอดจอดปุ๊บแล้วก็ไหว้
แล้วก็ให้ไปจับเลขให้พ่อเหรอ
นะฮะ เออไปจับเลขดีกว่าฮัลโหลเดี๋ยวงวดนี้เจออะไร เออ อุ้ยเมื่อกี้เนี่ย เอฟ ซี เสียดายมากตอนที่เราไป วัดพระเหล่าเนาะพระเหล่าเทพนิมิตตรงๆเลย
ใช่
เอฟ ซี
เก้าสี่เหรอ หรือสี่
เอ่อ
อะไรนะ
สองสองสี่ห้าสี่
เลขทูปนะ
สองสี่เลขทูปเก้าสี่ศูนย์
เก้าสี่ศูนย์
ตรงทั้งคู่นะ
คือพี่เหน่งอ่ะไม่ถูกนะคะเพราะว่าถึงถึงให้ซื้ออ่ะพี่เหน่งก็ซื้อสี่ศูนย์อยู่ดี
แต่ถ้าคนที่ที่เห็นก่อนเพราะว่ามีคน
อาจจะซื้อเก้าสี่
อาจจะซื้อเก้าสี่แล้วศูนย์ไม่เอาแล้วก็พศ
อืม
พระเหลาก็ ห้าสี่
อืม
สองสี่ห้าสี่ก็ตรงนะฮะเอ้ยสองสองห้าสี่ พระเหลาสองสองห้าสี่
อืม
ครับ อ่ะมิเกลมีอะไรจะพูดถึง เอฟ ซี บ้าง มีอะไรจะพูดถึง เอฟ ซี บ้างครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณท่านมากมากที่ที่ดู คลิปให้แม่เมย์กับพ่อเน่งนะครับ จักเอ๋
พี่เกียวมองไฟเหรอลูก พี่เกียวมองไฟเหรอคะ ค่ะ ค่ะ เต้นตามเพลง คาเฟ่เปิดเพลงสนุก
เย่ อ้าวนี่มือแม่นี่
มือแม่
อันนี้มือลูก ย่า
ดูเขาสบายไหมพี่หนิง
สบก็สบายอยู่นะ ท่านั่งประมาณนี้แหละ มิเกล โอเคครับ อ่ะไป โอเคนะครับ เดี๋ยวก็กลับละ
ตึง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 
อยู่ดีแล้ว
ชอบเพลงพิณ ชอบเสียงพิณ
เออ คุณก็บอก เออ โอเค